ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาทำซีรีส์ทำทีมในฝันกันต่อเลยนะครับผมเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดู EP เก่าๆนะครับผมสามารถกดที่ตัว i ด้านบนขวามือได้เลยนะครับผมก็ตอนนี้มีอยู่ 1,500 ล้านแล้วนะครับผมไม่ใช่อะไรนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม นี่เลยนะครับผมทีมหายไปหมดแล้วนะผมเดบอยกับเอ็มบัปเป้นะครับหายไปแล้วนะครับผม เหลือพวกเนียงโกลันคาเซมิโร่พวกอะไรพวกนี้นะโรนลโดไปแล้วนะเหลือเหยินไว้นะ เหยินมันน่าใช้แล้วก็ไอ้ป๊อกเกอร์กับ TO เอ็นเดนี่มันขายไม่ออกนะผมมีในตลาดบวกค่านี่เยอะมากเลยก็เลยแบบ ไม่ขายดีกว่านะผมก็โอเคเนาะมีรวยๆพร้อมที่จะซื้อ ICON กันแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูการ์ดที่เราจะเปิดกันก่อนดีกว่านะครับผมไป โอเคการ์ดก็เป็นประมาณนี้เลยนะผมก็ดองมา 7-8 วันนะก็ เลยมันนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าโอเคได้ตังค์เพิ่มนะครับผมก็อีก300ล้านเนี่ยได้ ICON เนี่ย โอเคเนาะดูราคานักเตะแป๊บนึงนะครับผมไปนี่เลยนะผมมีขายในตลาดตอนนี้นะผมโยฮันครับนะครับผม 1,800 ขาด300ล้านถ้าคลิปนี้เปิดได้300ล้าน ได้แน่นอนนะครับผม 1,830 เนี่ย ได้แน่ๆนะครับผมแล้วก็ริวันโดอะไรอย่างนี้เหยินก็ถ้าใครมีบวก5อะไรก็บอกได้นะผมถ้า เงินถึงเดี๋ยวพี่ตั้งสูงสุดไว้เนาะโอเคเนาะโอเคเดี๋ยวไปรับการ์ดเพื่อไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับไป โอเครับการ์ดกันเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็โอ้โหการ์ดตังเยอะนะดูท่าน่าจะได้แน่นอนนะคลิปนี้ อาจจะถึงขอแค่ถึง300ล้านนะยังไงก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวไปเปิดการ์ดที่ไม่ต้องสุ่มกันก่อนนะครับผมไป 3,000 นะครับผม 5,000 4 ล้านเนี่ยการ์ดล้านเยอะ3 ล้าน 800,000 10,000นะครับผม 700,000 2 ล้านเนี่ย9ใบนะโอ้โห ล้าน25ใบ 400,000 2 ล้าน 5เนี่ยโอ้โหรวย ด้วยการ์ดสุ่ม7 ล้านเหรอ เอ้าอะไรเนี่ยล้านเดียวงงเลย 600,000นะครับผมไม่6 ล้าน 10 ล้านนะครับผมอีก5 ล้านเนาะ มาที่ 200,000 ถึง 5 ล้านนะครับผม12ใบเปิดไปช่วงนี้หลอนๆนะครับผมโทษทีนะ ได้มาเป็น5 ล้าน 7นะครับผมอีก2ใบ หมดเป็น6 ล้านนะครับผมโอเคมา 300,000 ถึง 10 ล้าน 10 ใบไปก่อนเลย เยอะด้วยใบนี้ ได้มาเป็น5 ล้าน 4อีก10ใบ ขึ้น10 ล้านแน่ๆ14 ล้านอีก10ใบ 20 ล้านถึงบอกว่า 26 ล้านเอาเรื่อง รวมไปเท่าไหร่26 ล้าน8โอ้โหเยอะมาก นะครับผม500,000ถึง20 ล้านไป2ใบอุ้ยได้เป็น8 ล้าน 5โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มาเปิดประเดิมด้วยท็อป300 TT นะครับผมไปเลย3ใบ ถ้าเดินมาก็โอเคนั่นไงสวย ใครเอ่ย โปรตุเกส RM เบร์นาร์โดซิลวาล้านหนึ่งโอเค ต้องอย่างนี้ดิชไนเดลินวอลคอตนะครับผม มา70มิกค้านะครับผมรวม GR ด้วย10ใบไปเลย โอ้ไม่เดินเกต้า อีก4ใบ เดินเปล่า โอ้ข้าม เป็นเดวิสนะครับผม75รวม ICON นะครับผม15ใบไป10ใบ ICON มาหน่อยดิดวงปุ๊กเดินมา อาแจกใครวะ บราซิล โอ้ดาวิดเนเลสโอ้โหได้อยู่ในตัวนี้ล้านสี่เลย ฟอร์มกำลังมานะครับผมช่วงนี้อาแจก
Okay.
อีก5ใบ ไม่เดินก็ข้ามนะครับผมโลเปส มาที่78นะครับผม NHD DBTT 10ใบพอดีเลยไป ได้อะไรเอ่ยโอ้โหไม่เดิน ข้ามเลยครับผม78 NHD ไป8ใบ เดินอยู่แล้ว นั่นโอ้โหวิ่งเลย เฮ้ย อังกฤษ โอเกลี่ลีเนเกอร์10ล้านนะ โอเค14ล้าน78มาว่ะเอาแล้ววิ่งตัวแรก เห็นรองเท้าดำทีแรกคิดว่าเป็นไอ้นี่นะโรนัลดินโญ่เนาะมุลเลอร์กุลิตอีกโอ้โหกุลิตล้าน 8เองเหรอวะ เฮ้ยกุลิตปีนี้ถูกมากนะครับผม ตกใจเลยราคาแต่ล้าน 8หรอ งงเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกัน มา80รวม ICON 7ใบ ขอดีๆหน่อย เดินมารองเท้างี้ใครวะ อิตาลี โอคานาวาโล3 ล้าน 5เดี๋ยวนี้พวกตำนานมันเปลี่ยนรองเท้าใหม่นะจากสีแดงกลายเป็นสีดำนะครับก็สวยดีนะเท่ มาที่ NHD TBTT นะครับผม80บวก31ใบ เดี๋ยวใบหนึ่งก่อนดิ อ้าวไม่เดินก็ข้ามเลยครับผม80ใบ การ์ดเยอะโอ้โห การ์ดเยอะแต่ไม่เดินนี่มันก็แบบนะ เปลืองช่อง <laughs> 10ใบ ไป เดินมาเนี่ยรองเท้าอย่างเงี้ยรองเท้าตำนานนะครับผม ใครวะ CB วูเดบัวล้าน 9นะ รองเท้าตำนานเปลี่ยนสีนะเท่ดีนะ ไป10ใบสุดท้ายอ้าวเปิดไม่พอด้วย การ์ดเต็มเดี๋ยวต้องไปเคลียร์อีก เดินมา ซาร่าอียิปต์ชัวร์เท่าไหร่เอ่ย4.9 ล้านโอเคโมฮัมเหม็ดซาร่า โอเคก็เดี๋ยวไปเคลียร์การ์ดก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเปิดกันต่อนะไป มาต่อที่ใบเดิมนะครับผมไปเปิดกันต่อเลย3ใบเหลือไว้ทำไม <laughs> เดินบอกใครเอ่ย ประตูเยอรมัน บาเลโน่ปะใช่ล้านเดียว เอฟเฟกต์ slow ซะนานเลย มา80รวม GR นะผม19ใบไปเลย10ใบขอ GR โอ้โหไม่เดินก็ข้ามแล้วมาโนลาส ไป9ใบ GR มาหน่อย เดินไม่ใช่ GR TT ใครวะเนี่ย เยลโล่ปะ สวยล้านเดียวเองเพนโดเยลโล่ มี GR มาโอ้โหเยอะเลย NHD TB TT 83ไป7ใบ เดินมาอยู่แล้ว รองเท้าตำนานเนี่ย เยอรมัน ST ใครวะ B6 4 ล้านโอเค4.3 ล้าน ดีโก้คอสตานะครับผมโอ้โหที่เหลือเป็น TB หมดเลย 83 รวมไม่ได้รวมนี่หว่า TT 83 5ใบปะ วิ่ง เอาเรื่องวิ่งใครวะ โอ้หลุยส์ฟิโก้โอ้โห เอาเรื่อง22 ล้านมาแล้ววิ่งตัวที่2นะครับผมหลุยส์ฟิโก้ ยอดสุดยอดสุดยอดมาแล้วโอ้โห มีตัววิ่งมาก็น่าจะดีน่าดีใจหน่อยนะครับผมโอเคหลุยส์ฟิโก้มานะผมตกใจไปเลยไม่คิดว่าจะวิ่งนะ โอเค มา TT top 200ใบเดียวไปเลย นะครับผม เดินมารองเท้าตำนานอีกแล้ว ฮอลแลนด์ RW โอเวอร์มา9 ล้านโอเค เอ้าภาพวาร์ป เดี๋ยวนี้เซิร์ฟเนี่ยเห็นที่คลิป ก่อนๆก็มีนะผมภาพเป็นอย่างนี้โอเค85 TOTM 2ใบมันไม่น่ามีอะไรหรอกเนาะ เดินมาโอ้เอ็มบัปเป้รองเท้าเงี้ยรู้เลย เอ็มบัปเป้ เท่าไหร่ ฮะ เอ็มบัปเป้18 ล้าน เฮ้ย ใช่เหรอ ไม่ได้ดูราคาเลยเอ็มบัปเป้18 ล้านเหรอวะ โอ้โหเอาเรื่องจัด โหนี่ลงมา2นะถ้าไม่ลงมา2นี่ stat 90เลยนะโอ้โหสุดยอด ไม่ได้ดูเลยนะครับผมเอ็มบัปเป้โอ้โห18 ล้าน มา top 100 TT นะครับผม ไปขอวิ่ง top 100ขนาดนี้แล้วโอ้โหเดินรองเท้าตำนาน เยอรมัน ST เบียร์โฮบอีกแล้ว4 ล้าน 3ก็ถือว่าโอเค ครึ่งล้านได้ครึ่ง10 ล้านนะครับ มา NHD TB TT 85 บวกใบเดียวเท่านั้น การ์ดมันใบเดียวเท่านั้นเลยนะ โอ้โห ไม่เดินด้วย อเล็กซานโด มาใบสุดท้ายละ TT top 50นะครับผมก็ ใบนี้อยากได้วิ่งไปเลยนะ ถ้าดวงดีจริง จะได้คุ้มๆหน่อย ไป วิ่ง โอ้โห เดิน top 50แล้วเนี่ย ใคร ดีเมเกอร์9 ล้าน 9โอเคก็เกือบ10 ล้านก็10 ล้านแหละนะครับผมก็ โอเคนะการ์ดใบนี้ก็เปิดใบสุดท้ายแล้วนะผมก็เดี๋ยวไป ดูนักเตะที่เราเปิดได้กันเลยดีกว่านะครับผมไปโอเคก็ นี่ครับผมเป็นนักเตะที่เราเปิดได้นะครับผมก็เยอะอยู่นะ20 ล้าน 40 ล้านโอ้ก็ รวมๆก็อาจจะถึงเนาะ ขาดอีกเท่าไหร่อีก100 กว่าล้านเอง140 ล้านก็ถึง 1,800 ล้านแล้วเนาะก็โอเค เดี๋ยวขอไปคิดราคาก่อนนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับไป โอเคครับผมก็ไปคิดนักเตะกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นักเตะที่เปิดได้นะครับผมราคารวมๆนะถือว่าเยอะอยู่นะครับผม171 ล้านเลยนะครับผมดองประมาณ 7-8 วันนะครับ แล้วก็ตังค์นะครับผมที่เปิดได้นะหักลบจากที่มีอยู่นะผมได้เป็น147 ล้านนะครับผม ก็รวมทั้งตังค์ทั้งนักเตะในคลิปนี้นะผมได้มาทั้งหมด318 ล้านเลยนะครับผมก็ ถึงน่าจะถึงอยู่นะ 1,800 เนาะน่าจะซื้อโยฮันคัพได้นะผมก็ตัวนี้ก็ คาดหวังมานานแล้วนะครับผมรอแบบอยากได้มานานแล้วเนาะก็โอเคเดี๋ยวไป ขายนักเตะก่อนนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันหน้าตอนเลือกซื้อนักเตะเลยนะครับไป
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็นักเตะตัวแพงๆก็ขายออกกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เหลือแค่นี้นิดๆหน่อยๆเนาะ โอเคเนี่ยเริ่มขายออกกันหมดแล้วนะครับไอ้ตัวนี้ก็ นะลาอุนฮิมิเนะนี่ก็น่าจะขายออกยากอยู่เนาะ โอเคก็ตอนนี้มี1,672 ล้านนะครับผม เยอะจน พูดไม่ถูกนะครับผมตังเยอะมากไม่เคยเก็บถึงขนาด 1,600 ล้านเลยนะ โอเคก็ นักเตะที่ขายออกนะอีก109 ล้านนะครับผมก็อาจจะไม่ถึงนะแต่ต้องไปต่อราคาเขาดูนะไปรับไปเลย มี 1,781 ล้านนะครับผมก็ โยฮันคัพนะครับ 1,800 คือเราตั้งได้เลยนะ 1,780 ล้านแต่เขาจะขายให้เราเปล่าแล้วขาด20 ล้านจริงเนาะ โอเคตั้งไปก่อนแล้วกัน โอเคก็เดี๋ยวขอไป หางบหาตังมาก่อนนะเผื่อจะตังถึงนะอีก20 ล้านนะก็โอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนจัดทีมเสร็จแล้วนะครับอาจจะซื้อได้นะตัวนี้เนาะโอเคป่ะ
Day 2, Day 3, Day 4.
โอเค ได้นักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วโยฮันครับของเรา สุดยอด เอาทั้งหมดในทีมเลย <laughs> โยฮันครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมตอนนี้ได้แล้ว 1,800 ล้านนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปเอาเข้าทีมก่อนเนาะโอเค ทีมไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้ เดี๋ยวเศษตังค์9 ล้านเนี่ยว่าจะเอาไปจัดนักเตะสักนิดนึงเนาะ ลินเดเลฟเอาไว้ใช้ดีกว่าโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเอานักเตะเข้าทีมก่อนเจอกันเนาะโอเคปะ โอเคเราก็ได้ นักเตะตัวนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโยฮันครับ นะครับผมสุดยอดจริงๆตัวนี้กว่าจะได้นะครับผม ประมาณ3 EP เนาะ <laughs> แล้วก็รวมจากนักเตะที่ขายในทีมอีกรวมๆพันกว่าล้านนะ แล้วก็เปิดการ์ดเปิดรายได้ก็รวมๆเป็น 1,800 ล้านนะครับโยฮันครับนะครับผมสุดยอดจริงๆตัวนี้ โอ้โห คือได้เล่นใน stream ไปแล้วนะครับผม คือก็สุดยอดมากก็เลยอยากได้มากเลยนะครับตัวนี้โยฮันครับ
Okay.
โอเคแล้วก็ทีมคร่าวๆแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับเปิดนักเตะเปิดรายได้ก็เอามาใส่ทีมนะแล้วก็ตังเหลือก็มาซื้อนักเตะเสริมไปเนาะ ซื้อกองเต้กับเบอร์แคมป์มานะเป็นหน้าต่ำป้อนโยฮันครับโดยเฉพาะเลยนะผมแล้วก็เวลเฟรดซาฮานี่ก็เห็นมันแต่ คือมันเห็นว่ามันบวก3เองนะแต่ความเร็ว speed ต้นคือซาฮาชีวิตจริงมันเก่งนะครับผมมันเลี้ยงมั่วไปหมดเลย <laughs> โอเค5ดาวด้วยซ้ำนะ ประตูแบ็คขวากองหลังลินเดเลฟประมาณนี้เลยนะครับผมทีมเรามูลค่าทีม 1,886 ล้านนะครับผมก็ ยอดนะมอลคอมนี่ก็เปิดได้ลองใช้ดูนะ stat ก็ดูน่าเก่งเหมือนกันนะครับผมโอเค ดูแท็กติกนักเตะกันดีกว่านะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ 4-2-4 นะครับผมแผนนี้เนาะ โอเค แท็กติกทีมนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน 4-2-4 โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ บทบาทนักเตะ โยนครับเป็นกัปตันทีมแน่นอนนะครับผม ยิงลูกโทษก็โยนครับเตะมุมเดี๋ยวเอาเป็นแบ็คดีกว่าเนาะ โอเค แบ็คขวาแบ็คซ้ายนะครับผม ฟรีคิกก็เป็นโยนครับให้หมดเลยโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมว่าโยนครับเวลหนึ่งของเรานะจะเก่งขนาดไหนนะโอเคปะ มาครับผมก็ไปอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมโยฮันครับของเรานะครับที่ ซื้อมานะครับจะ เก่งขนาดไหนนะครับมาดูกันเลย เอ้าลวนอะไรกันวะเตะไปเตะมา กองเต้ ไอวอลเกอร์มามาคอม ไปมาคอมตี speed ไฟมา5ดาวด้วยโยนครับขอบอลให้ ยิงไปเลย โอ้โห โยฮันครับ สุดยอด โอ้โหยิงลูกนี้เห็นไหมนี่แบบตำนานนะครับผมนี่คือตำนานนะครับ สุดยอด สำเหลี่ยมเด้งเข้าเลยนะลูกนี้ สุดจริง นี่ขอบอลโยนครับ1-0แล้ว โยฮันครับนะครับผม กองเต้สวย เอา ครับ เฮ้ยโอเค ประตูเซฟ ว่ายังไงลูกนี้เปิดมา นิโคลันไม่ใช่นิโคลัน สวยกองเต้ ไป โยนครับ เอ้าลงมาต่ำเกิน เอ้าโยนครับจ่ายติด ซาฮา ไป โหความเร็วมี เบอร์ซาฮาไม่ต้องใช้เหยินและใช้ซาฮานี่แหละ โอ้ตัดมาตรงนี้ปั่นโอ้โหติดหัว คล่องนะผมแค่บวก3นะเดี๋ยวว่าจะตีบวก5ไว้เล่นก่อน โอ้โหได้เปิดอยู่แล้วนิดเดียว โอเกอร์ มาให้มาคอม ล็อกมา อ้อหอ ล็อกไปหลุดเอง สวยวอลเกอร์ เฟซา อ้าว ไปเล่นอะไรงั้นละเพื่อน สวยวอลเกอร์ โยฮันครับหลุดนั่นแหละบางไว้บางไว้ เฮ้ยได้ป่าวะโอ้โหไม่ได้ เสียดายลูกนี้โอเค จบครึ่งแรกไปนะมาอยู่กันที่ครึ่งหลังแล้วนะครับ1-0จากโยนครับ สุดยอด มอคอม นิโคลันมาซาฮาม้วนมาอีกหนึ่งที แบ็กเติม พอดมาโยนครับพักหนึ่งทีโอ้โหไม่ได้ยิง เฮ้ยกองเต้ เอาเล่นอะไรกันนะ เฮ้ยนั่นไง โอ้โหไปวนไปวนมาหน้าโก เจอเขาใส่ตุ้มเดียวเลย ตัวเบิกนี่มันยิงดีจริง ซัดมั่วๆเท้าซ้ายเข้าเฉย โอ้โดนตีเสมอแล้วนะครับผม เกม มึนๆงงๆไงก็ไม่รู้เกมนี้ เบอร์แคมป์ โยฮันครับ ล็อกมาเต็มข้อไปโอ้โหแทรกหน้าประตูเลย2-1แล้วโยฮันครับ ปั่นจักรยานโชว์ไปเลย สุดยอดประตูนี่งง ยิงแทกหน้าเลยนะผมลูกนี้ สุดยอดนี่เป็นตำนานแพงที่สุดในเซิร์ฟนะ 1,800 ล้าน รองลงมาก็ยูเซบิโอนะครับผม แต่ยูเซบิโอเร็วกว่านะ โหดีใจซะนานเลย โอเค2-1โยฮันคราฟ2ลูก ต้องอย่างนั้นดิ ประเดิมตัวใหม่มันก็ต้องโหดหน่อย จิ้มไปกองเต้สวยงามอลานแท้ ไปโยนครับลุยเลยคนเดียว พูดเลย ว่าลุยคนเดียว พูดเลยว่าลุยคนเดียว ปึ้มแฮตทริกไปดิ โยฮันครับ ของจริงจริงนะตัวเนี้ย โอ้โหลุยคนเดียวจริงว่ะ อุตส่าห์พูดไปซะอย่างดีแล้วไม่ทำได้จริงด้วยโอ้โหเกือบจะหน้าแตกแล้ว <laughs> ยิงปุ้งฉลับเข้าเลยนะครับผม3-1โยนครับ3ลูก <laughs> ตำนานก็คือตำนานวันยังค่ำนะครับผม เก่งที่สุดในเซิร์ฟแล้วตัวนี้ อวยจัดๆเลย ชิงมา ไปแล้วโยนครับใช่ป่าวะ โอเค ลินเดเลิฟ อะไรเล่าโดเบิร์ก โอเค จบเกมไปนะผมโยนครับแฮตทริกนะครับไปรับลูกบอลจากกรรมการเลยนะครับผม <laughs> โอเคนี่เหมาะสมกับเป็นตำนานนะครับผมโยนครับโอเคแล้วก็ ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับกด Subscribe และที่สำคัญนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ผมมี Facebook Fanpage แล้วนะครับสามารถไปกดไลค์ Facebook Fanpage ได้นะครับลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้นะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมได้โยนครับแล้ว ยอด สวัสดีครับ